สวัสดีครับ หลังจากที่ผมไปกางเต็นท์บริเวณท่าน้ำมูลบ้านดงแดง ตำบลด่านอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษขากลับนะครับ จากอำเภอราศีสไลย มายังอำเภออุทุมพรพิสัยก่อนจะถึงอำเภอเมืองนะครับ ผมก็เลี่ยงจากทางหลักมาใช้ทางหลวงชนบทนะครับ เพื่อที่จะไปบ้านขะยูง ตำบลขะยูงอำเภออุทุมพรพิสัย นะครับ แวะเติมพลังต้มเอ็นแก้วแซ่บๆร้านโกหำโภชนาสาขาสองนะครับ ซึ่งเป็นร้านของเพื่อนสบายดีเอง
ฮ่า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  หมดแล้วบ่ มันสิเฝ้าหมดเอียงเลี้ยว
ผมมาถึงประมาณเก้าโมงเช้านะครับ ถูกลูกค้า ก่อนหน้าเพียงเสี้ยววินาที เขามาเหมา ย่างเสือไปทั้งหมดเลยนะครับ วันนี้เลยไม่ได้กินย่างเสือเลยได้กินแต่ต้มเอ็นแก้วนะครับ
ติ้งดิง มาถึงน้องทับทิม เอาข้าวโพดต้มมาให้ อร่อยไหมคะ
อะไรคะ
อะไรค่ะ <laughs> เอา ยังไม่ถึงสองโมงเช้าเลยย่างเสือเกลี้ยงแล้วฮะเขามาเหมาไปก็ยังมีต้มเอ็นแก้วในตำนาน จัดไป หม้อนี้ขายกี่บาทคะ ทับทิม
ไม่รู้ค่ะ
ฮะเอา สองร้อยได้ไหม มองมองมองป๋ามองป๋า เอาสองพันได้ไหม เอาทั้งหม้อเลยสองพันได้เหรอ โอเคนะ
เอาสองแสน
อื
ยังให้กินให้เบิ่งบ่
ม
อ่าที่มีพี่เขาถ่าย
อืมคาเขียงกันเลยทีเดียว แต่แต่อีลีกับซิมาสื่อจูอยู่แล้ว
ก็ขาประจำครับ
อืม มันแสบบดดิบๆนี่มันแสบน้ำน้ำจิ้ม
หวาน อืม
แต่เนื้อนานนี้เขาการันตีนะเขาคัดกันมาเลย ถ้าทิมกินไหมคะลูกกินจุไหมคะกินกับพี่เขาไหม
ผมไม่กินดิบค่ะพอเป้
โอ้โหคาเขียงกันจริงๆฮะ
รอบ คาเขียงครับเนี่ยครับ
โอ้ตับกันสดๆเลย นี่ นี่
สามสิบกีบคันแทนาตับสดครับเนื้อสดๆครับ
โอ้ย เปรี้ยวปากเตียน มาแล้วอันนี้ถ้วยกี่บาทคะ
ห้าสิบ
สิบเหรอคะโอ้โห
แต่ห้าถ้วยใหญ่ขนาดนี้พันห้า
โอ้โห เด็กหญิงทับทิม เอาข้าวมาเสิร์ฟฮะ ถ้วยเบิ่มเทิมกันเลยทีเดียว
ช้อนสั้นหรือช้อนยาวคะพ่อเป้
ช้อนสั้นค่ะ ช่วยคุณพ่อขายของนะครับ
แต่ชอบ
วันหยุด
ซ่อมยาวอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ไม่พ่อเป็นไม่เอาซ่อมหรอกลูก
เอาแต่ช้อนมาค่ะลูก
ช้อนอย่างเดียวให้พ่อ
กระบวงกระบวง
เอากระบวงให้พ่อกระบวง
กระบวงคืออะไร
เหมือนลุงต่ายเหมือนลุงต่ายลุงต่ายเขาชอบใช้อย่างเงี้ย ถ้าถ้ายาวๆเขากินไม่เป็น ลุงลุงต่ายเขาไทยบ้าน จำลุงต่ายได้ไหม
จำไม่ได้แล้วค่ะ
จำได้เดี๋ยวหนูเห็นหนูวันนั้นหนูก็มานั่งด้วย เออมื้อเช้ามื้อนี้เรา กลับจากราศีสไลนะครับเข้าอุทุมพร มาที่โกหำ นนมีน้องทับทิมมานั่งดูพ่อเป้กิน ถ้วย
ดูอะไรคะเนี่ย
ถ้วย ถ้วยข้าวที่ทับทิมตักให้กับถ้วยต้มนี่ ใหญ่พอกันเลย ใหญ่กว่าทับทิมอีก
ไม่กิน
อืม
Okay, when I see your monsters, I'll stand there so brave and chase them all
ดูตัวดูเขาตักข้าวให้ผม เขากลัวเพื่อนเพื่อนหิว
In the dark, we, we, we stand apart. We, we never see that the things we need are staring right at us. You just wanna hide, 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 never show your smile,
ว้าว
มีดีเจทับทิมมาเปิดเพลงให้ฟังด้วย
When you need someone, it's the hardest thing of all that you see are the bad,
ดูพ่อเป้เขาทำสวยมาก
memories. Take your time
อืม นี่เขาวาดจริงๆนะนี่ หึ เขาวาดจริงๆเหรอเนี่ย
เพราะว่าจริง ตอนแรกหนูว่าทำยาก
อืมใช้ใช้สีเทียนด้วย ใช้สีไม้ด้วย
แต่เขาทำสวยอ่ะหนูอยากทำบ้าง
โอ้นี่ตอนเริ่มก่อนที่มันจะเป็นลูกแก้วแบบเมื่อกี้
แต่เขาทำเป็นหนูทำไม่เป็น
อืม
หนูนึกว่ามันจะออกมาไม่สวยแต่แท้สวยมา
สวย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 
ก
มันต้องทำทีละขั้นตอนลูก นี่นะเขาทำทีละขั้นตอน เขาสาธิตให้เราดู
สวยอ่ะอยากทำบ้าง
อืม เป็นแบบลูกแก้วหิมะ ลอยอยู่ โอ้โหโอ้โห ทับทิมก็ทำได้แต่เราก็ต้องฝึกฝนทำทีละหนึ่งสองสามสี่ไป เราทำได้เหมือนกัน
แต่ยังทำไม่ค่อยแข็ง
อืม
อะไร
น้องทับทิมปั่นจักรยานแบบสองล้อได้แล้วนะคะ แต่ก่อนต้องปั่นแบบมีสี่ล้อนะครับ ด้านหลังแบบช่วยพยุงอย่างนี้เก่งละ ปั่นสองล้อชิวเลย บริเวณพื้นที่ของร้านของบ้านก็กว้างนะครับ ปั่นเล่นสนุกสนุกไม่ต้องออกถนนใหญ่ เด็กหญิงทับทิม
ได้กล้วยได้มะละกอกลับบ้านด้วยฮะ กินต้มเนื้อเสร็จ ไปแล้วเพื่อนเดี๋ยวมาใหม่